สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพังกรวงโต นักเรียนชั้นป หกทับสองเลขที่ สิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องคำควบกล้ำ คำควบกล้ำมีสองประเภท คือ คำควบกล้ำแท้กับความควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้ยกตัวอย่างเช่น กล้าหาญ ขวนขวาย พลับพลึง แปลก ผลีผลาม คำควบกล้ำไม่แท้ยกตัวอย่างเช่น ศรัทธา สร้าง ทราบ มัทรี พุทรา ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ